3สิ่งที่ถ้าหากเจ้าเลิกที่จะลังเลสงสัยสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเพจและช่อง YouTube นับหนึ่งให้ถึง10ค่ะ ซึ่งมื้อนี้สิ่งที่จะพาทุกท่านมานับหนึ่งไปนำกันเพื่อที่จะให้เฮาสามารถประสบความสำเร็จได้มื้อนี้นะคะ ก็มี 3 วิธีค่ะ กับการที่เฮาเลิกลังเลสงสัยไปแล้วเฮาสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ข้อแรกนั่นก็คือต้องเลิกที่จะลังเลสงสัยในครูอาจารย์ค่ะ เพราะอิหยังคะ เพราะว่าการที่เราศึกษาเรียนรู้เนาะ ถ้าหากเรามีความสงสัยว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาสอนนี่มันสิแม่นอยู่บ่ สิ่งที่เขาสอนนี่มันสิเอาไปใช้ได้อีหลีบ่ แต่ว่าตัวเราบ่ยอมเอาวิธีเหล่านั้นค่ะไปใช้ แต่เรามีแต่คำถามลังเลสงสัย รวมทั้งการที่จะส่อให้เจ้าของเนาะเกิดความบ่มั่นใจในตัวครูอาจารย์ และการที่เรามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ การที่ศิษย์บ่สำนึกรู้คุณในตัวอาจารย์ค่ะ จะเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เราค่ะบ่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะมันคือการที่เป็นเรื่องของการที่เรามีพลังงานบ่ดี ความคิดบ่ดี แล้วมันจะบ่ส่งเสริมในการผลักดันเราไปข้างหน้าเนาะ เพราะว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จ การสำนึกรู้คุณสำคัญหลายหลายค่ะ ดังนั้นเราต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็เอาไปลงมือใช้พร้อมกับมีความเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวครูอาจารย์ รวมทั้งขอบคุณสิ่งที่ครูบาอาจารย์แต่ละคนเนาะมาสั่งสอนเรา แล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะคะไปลงมือเฮ็ด แล้วก็ข้อที่2ค่ะ สิ่งที่เราต้องเลิกในเรื่องของความลังเลสงสัยก็คือ เลิกลังเลสงสัยในสิ่งที่เจ้าของจะลงมือเฮ็ด เพราะหลายๆคนเนาะบอกว่าตัดสินใจแล้วที่จะเฮ็ดสิ่งนี้ แต่สุดท้ายค่ะ เอ้ย สิ่งนี้มันดีอยู่บ่ ธุรกิจนี้มันจะตอบโจทย์คนอยู่บ่ แล้วสุดท้ายแล้วธุรกิจนี้มันดีอีหลีอยู่บ่ เรามีความลังเลสงสัยในสิ่งที่เราเฮ็ด และเราจะกล้าที่จะลงมือเฮ็ดแบบเต็มที่อยู่บ่คะ ดังนั้นเนาะมันจะเฮ็ดให้ตัวเราบ่ยอมลงมือเฮ็ดแบบเต็มที่ เราจะเฮ็ดครึ่งๆกลางๆ แล้วคนที่เฮ็ดครึ่งๆกลางๆเฮ็ดแบบบ่สุดสิสามารถประสบความสำเร็จได้อยู่บ่คะ บ่มีทางอย่างแน่นอนแม่นบ่คะ ดังนั้นข้อที่3ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญหลายๆก็คือ การที่เราต้องเลิกลังเลสงสัยในตัวเจ้าของเองค่ะ เพราะหลายๆคนเนาะอยากจะประสบความสำเร็จ แต่ข้อยยังบ่ทันเก่งพอ อุ๊ย แต่ข้อยสิเฮ็ดได้อยู่บ่ อุ๊ย แต่ข้อยยังบ่มั่นใจในตัวเจ้าของเลย อุ๊ย ข้อยยังบ่ทันได้ศึกษาเรียนรู้แบบให้มันรู้แบบลึกๆเลย เอาอีกแบบเฮ็ดให้ตัวเจ้าของเนาะเกิดความลังเลสงสัยบ่มีความมั่นใจในตัวเจ้าของเอง แล้วคนที่จะประสบความสำเร็จค่ะ สิ่งที่เขาสามารถที่จะมีความรู้สึกดีกับตัวเจ้าของได้ การที่เราจะประสบความสำเร็จค่ะเราต้องรู้สึกดี มีความมั่นใจในตัวเจ้าของ รวมทั้งเชื่อมั่นในคุณค่าภายในตัวเจ้าของนำ แต่ถ้าหากมื้อนี้เรามีความลังเลสงสัยในสิ่งที่ตัวเจ้าของเป็น ในสิ่งที่ตัวเจ้าของมี มันบ่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เราได้เฮ็ดหยังก็เคิ่งๆกลางๆ ได้เฮ็ดหยังก็แค่เป็นสิ่งที่ การที่เราจะเฮ็ดให้มันแบบเต็มร้อยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่มีความมั่นใจในตัวเจ้าของเอง เฮ็ดแค่5แค่10%เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้อยู่บ่คะ ดังนั้นมันเป็นไปบ่ได้ ทั้ง3ข้อนี้นะคะก็เฮ็ดให้เราได้เห็นว่าถ้าหากว่าเรายังลังเลสงสัยอยู่จะเฮ็ดให้บ่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากเราเลิกที่จะสงสัยในครูอาจารย์ 2ก็คือการที่เราเลิกสงสัยในสิ่งที่ตัวเจ้าของเฮ็ดนะคะ แล้วก็3ค่ะเราเลิกสงสัยในตัวเจ้าของเอง มันจะเฮ็ดให้ทุกท่านนะคะ สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ เพจและช่อง YouTube นับหนึ่งให้ถึง10นะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับสุผู้สุคนที่ต้องการประสบความสำเร็จ ที่ต้องการก้าวไปจาก1 2 3ไปให้มันถึง10นะคะ ดังนั้นจุดแรกก้าวแรกนะคะเราต้องมาสำรวจตัวเจ้าของว่ายังมีความลังเลสงสัยใน3ข้อนี้บ่ถ้ามีนะคะรีบแก้ด่วนๆๆนะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับสุผู้สุคนยังไงก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับมื้อนี้สาวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ